นี้พ่อแม่ของน้องชมพู่ไม่อยู่เพราะมีธุระต้องไปให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.กกตูม
ครับ
ก็เนี่ยพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองแบบที่เห็นค่ะ
ครับ
จะเครียดตามเขาอะที่หาว่าน้องโดน ของโดนของบ้าบอกเขาแตก
เครียดแน่ๆ
ก็นี้แล้วนี่แม่แม่แม่กับพ่อไปไหนแม่พ่อน้องชมพู่อะ
อืมไม่รู้แต่
พ่อไปนาบอก
ขี่รถไปทั้งพุ่น
พ่อกับแม่ไปโรงพักค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปโรงพัก
ไปโรงพักค่ะ
เอาเขา
ตำรวจมารับไป
เอาเขาเอาที่บ้านพักไม่ได้เหรอต้องไปไปโรงพัก
ยังมีอารมณ์ขันนี่
แม่จะเครียดทำไมเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราจะเครียดทำไม
เครียด อยากให้จับได้เร็วๆไง
อ๋ออยากให้จับจับได้เร็วๆ
ใช่
ผมว่าสงสารลุงพลมากผมดูข่าวอ่ะ
อืมนั่นแหละ
สงสารแกมากเลย
ไม่สงสารแต่ลุงพลแหละพ่อแม่ชมพู่ไม่เป็นอันกินอันนอนเลยล่ะ
อืม
ผอมกันทุกคนเลย
น่าเครียดอ่ะเพราะกระกระกระแสมันตีกลับมาด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่
บางทีผมอ่านคอมเมนต์อ่ะ เขาคิดว่าคนใกล้ตัวใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละคนใกล้ตัวจะไปทำทำไมเขารักชมพู่ทั้งบ้านทั้งครอบครัวเลย
อืมนี่คุยกับคุณยาย
ใช่ค่ะ
นี่ วันนี้ก็ได้เจอติด้วยคุณกิติศักดิ์นะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวเราก็อยู่ในพื้นที่หลายคน
อืม ค่ะ
ครับ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ไปคุยกับตำรวจ
ครับ
หมอปลาก็เลยคุยกับคุณยายพอคุยกับคุณยายเสร็จหมอปลาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอดูหน่อย
อืม
นอกบ้านนะคะรอบบ้านเดินดู
ครับ
ภายในของตัวบ้านหมอปลาก็เดินดู
อืม
หมอปลาบอกว่า ถ้าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องชมพู่ก็จะมีอาการเหมือนที่เคยเป็นนะคะ
ครับ
ปกติที่เวลาหมอปลาสัมผัสอะไรได้ก็จะหาวใช่ไหมคะน้ำตาไหลแต่ก็
อ่าใช่
เพราะว่า
หมอปลาบอกถ้าไม่มีอาการแบบนี้แปลว่ายังไม่สัมผัสถึงวิญญาณน้องชมพู่นะ
ครับ
บอกกับครอบครัวของน้องชมพู่แบบนี้นะคะหมอปลาบอกเองนะว่ามนต์ดำไสยศาสตร์ที่มีการพูดว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีมนต์ดำไสยศาสตร์ทำให้ไม่เห็นหลักฐาน
อืม
ไม่จริง
ครับ
หมอปลาบอกว่าไม่จริงอย่าไปเชื่อเป็นเรื่องที่มโนกันไปเอง
ง่าย
สัมผัสอะไรได้บ้างหรือยังสัมผัสอะไรได้ไปยัง
ยังยังยัง ปกติน้องก็เล่นอยู่บริเวณนี้ใช่ไหม อืม ก็โอเคแม่ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็ ผมไม่หาวอ่ะ
คิดว่า คิดว่าจะจบเร็วไหม
เอ่อถ้าภาษาผมนะแม่ คงไม่กี่วันหรอก นะแต่แต่ไม่ใช่ว่าผมเป็นเทวดาแล้วมาปั๊บแล้วออกหมายจับไม่เกี่ยวกับผมนะผมมาแค่ คุยกับแม่ไม่ให้แม่เครียดแม่มาหาผมแม่เครียดไหมวันนี้แม่เจอผมแม่เครียดไหม
ไม่เครียดไม่เครียด
เครียด
ไม่เครียด
โอ้หนูเครียด
นี่เบอร์โทรอันนี้บ้านเลขที่ค่ะ
เบอร์โทรใคร
เบอร์โทรฤาษีค่ะ
เคฤาษีใช้โทรศัพท์ ฤาษีก็ต้องใช้นกพิราบนะปกติอะ
ไม่บ้านแม่ชมพู่ก็เขียนเหมือนกันนะคะ
อุ้ยเพิ่งรู้ ฤาษีใช้โทรศัพท์ฤาษีอยู่ในป่านะพี่ แล้วฤาษีมันใช้เบอร์โทรศัพท์ได้ไงวะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เขามารถอะไรพี่เขาหอบมาไหม
ไม่ไม่ไม่เขาขี่รถกระบะมาค่ะ
เด็กสามขวบอะ ไม่มีใครหรอกเอาวิญญาณน้องไปได้เชื่อผมเถอะ นะไม่มีใครจะทำไสยศาสตร์ได้
ทำไมอะคะ
คือเด็กมันบริสุทธิ์ และที่สำคัญ ไม่มีหมอคนไหนทำไสยศาสตร์ได้ เขาหลอกกันทั้งนั้นแหละ ไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องมโนเป็นเรื่องหลอกลวงคนพี่ หลอกลวงคนที่มีความทุกข์ไง ส่วนมากคนที่ไปหาหมอพวกนี้คือคนที่มีความทุกข์ไง ถ้าคนที่มีความสุขไม่ไปหาอยู่แล้วพวกนี้มันก็จะซ้ำไง มันก็จะทักนู่นทักนี่เพื่อให้เรามาประกอบพิธีกรรมต่อ
อืม
คือ
เพราะว่า
หมอปลาเนี่ยวันนี้ไปหลายบ้านนะฮะหมอปลาไม่ได้ไปแค่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้ที่ท่านฟังอยู่เนี่ยหมอปลาจะบอกกับ คุณยายของน้องชมพู่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่ายังไม่มีนะลักษณะสัมผัสพิเศษที่ตัวเองจะสัมผัสได้น้ำตาไหลหาวมีอาการแบบผะอืดผะอมเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมครับ หลังสองทุ่มเนี่ย ท่านอย่าไปไหนเลยนะ
อืม
เพราะหมอปลา กระซิบอะไรบอกกับติเอาไว้
ค่ะ
แม้ว่าเรื่องมนต์ดำไสยศาสตร์อะไรพวกนี้หมอปลาบอกไม่ต้องเชื่อเลยแต่ตัวหมอปลาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีมนต์ดำไม่ได้มีไสยศาสตร์แต่เขามีสัมผัสพิเศษ
อืม
ที่สัมผัสได้เขาสัมผัสอะไรได้เนี่ยหลังสองทุ่มท่านต้องรอฟัง
ใช่ เพราะว่าสิ่งที่หมอปลาสัมผัสได้เนี่ยนะ
อืม
ถือว่าเป็นเหมือนกับประเด็นใหม่เลยอะ เป็นเรื่องใหม่ของคดีน้องชมพู่เลยนะ
ครับ
อ่ะ แต่หมอปลาก็คุยกับหมาเพื่อนซี้ของน้องชมพู่นะคะ
เอาเลยฮะ
<laughs> หมอปลา
ทัก
หมอปลา
ทักหรือเปล่าเล่นไปเล่นกับมัน
หมอปลาแซวตัวเอง แซวตัวเองว่าผม
ปลาส้ม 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 ดุไหมดุไหม ไม่ดุครับจับได้ครับ
ไม่ดุ
ติดคน ติดคนปลาส้มเอ้ย ปลาส้ม ปลาส้ม
ถามหมอปลาถามเลย
ส้มแบบ เฮ้ยผมไม่มีไม้มาเลยเนี่ย ตลาดว่ะ
หมอปลาถามเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่สื่อสารกับหมาหาว่าผมก็เป็นภาษาหมาได้ทุกวันนี้หาว่าผมหน้าหมาอยู่แล้วพี่ มันไม่ใช่หาผมปากหมา
เราตามให้ต่อนะครับเรื่องราวของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยอยากจะเดินสำรวจที่บ้านพอดีแล้วก็ละแวกแถวแถวแถวบ้านแถวแถวหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ที่บ้านเนี่ยมียายอยู่นะคุณยายน้องชมพู่ก็คือคุณยายสมควรแล้วก็น้าต่ายน้าต่ายเนี่ยน้องสาวคุณแม่น้องชมพู่นะฮะบ้านอยู่ติดกันเลย
สีก็ต้องใช้นกพิราบนะปกติอะ
อ่าเสื้อเหลืองเนี่ยน้าต่าย บ้านที่มีต้นมะม่วงอ่ะ
ค่ะ
ที่ชมพู่บอกกับสดิ้งพี่สาวว่าหนูไม่ดูแล้วนะ YouTube เดี๋ยวหนูไปเล่นขุดดินเล่นใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าต่าย แล้วก็หายตัวไปเนี่ยฮะ หมอปลาเขาก็เลยขออนุญาต เดินสำรวจนะเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆเผื่อจะเจอสัมผัสพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ บอกว่าวันนี้อยากมาเพื่อให้คนในครอบครัวเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยจะได้สบายใจถ้าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องชมพู่เผื่อจะรู้บ้างว่าใครเป็นคนร้ายหรือว่าจะอะไรยังไงนะครับแล้วก็ขออนุญาตสำรวจพื้นที่แถวแถวบ้าน ของบ้านที่น้องชมพู่เคยอยู่เคยอาศัยเคยไปนั่งตรงนู้นตรงนี้นะครับคุณยายคุณน้าเขาก็ยินดีนะฮะ
ค่ะ
ก็เขาก็เชิญว่าอ่านหมอปลาอยากจะเดินดูอะไรก็เชิญ
เนี่ยมันเป็นนี้เผื่อ ถ้าผมน้ำตาไหลบอกผมบอกก่อนนะ ถ้าผมน้ำตาไหลเนี่ยแสดงว่า วิญญาณน้องต้องอยู่บริเวณนี้นะ
จ้ะจ้ะ
แต่ถ้าผมไม่ไหลแสดงว่าน้องไม่อยู่นะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตนะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
นะ
จ้ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าแม่กับพี่ดูผมในทีวีอ่ะถ้าหมอปลาไปตรงไหนได้น้ำตาไหลน้ำมูกออกหาวแสดงว่ากำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตแต่ผมภาวนาก่อนที่จะมานี่แล้วว่า ถ้าผมจะสัมผัสเพียงผู้เดียว
คือตอนที่หมอปลาได้เดินสำรวจพื้นที่นะครับทั้งจุดที่บ้านหรือว่าจุดพื้นที่ต่างๆในรอบๆบ้านไปหลายหลังนะครับวันนี้ไปหลายหลังนะฮะ นี่ฮะตรงเนี้ย หมอปลากับติ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราเหมือนหมอปลา ไปรู้สึกรับรู้หรือสัมผัสอะไรได้บางอย่าง
อืม
แล้วก็เหมือนกับ ส่งซิกหรือบอกอะไรกับตินี่แหละ แต่ติเขาเฉลยไว้แล้วนะติเขาบอกไว้แล้วเท่าที่จะบอกได้นะ ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราบอกแน่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการสำรวจพื้นที่ต่อ หมอปลา ได้ขออนุญาตขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับเพราะว่า บ้านเขามีสองชั้นครั้งที่สองเห็นไหมคุณยายนี่แบบ เดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย
หมอปลาก็เหมือนกับไปให้กำลังใจแหละ
ใช
แล้วก็ให้คนในครอบครัว
่
ออกหมายจับไม่เกี่ยว
ผ่อนคลาย
ครับ
กับผมนะ
สบายใจมากขึ้นหน่อย
ผมมาแค่
ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีรอยยิ้มได้บ้างหัวเราะได้บ้างนะครับ หมอปลาบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนเครียดไปกว่านี้
มาเข้าฝันตาอีกครั้งเดียว
เหรอ
หลาน
ตาคิดถึงหลานไหม
โอ้ถามแล้วคิดถึงสิ
ร้องเคยร้องไหม
ร้องไห้นะ
ครับ
ร้อง
เหรอ
เคยร้องไห้ ไปเห็น ที่ไปสู่ถอดดวงวิญญาณที่หลังเขาน่ะ
ครับ
ไปเห็นที่เขาเอาหลานยัดไว้ในถ้ำเล็กๆแล้วก็หลานตะเกียกตะกายคลานมาตายน่ะ
ยัดอะไรตา
เหมือนจะยัดหลานหลานหลานตานี่แหละแต่ไม่แน่ชัดนะว่า จะมีใครไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันมันมันเตียนมันมันเป็นแปลนนะ
อื
แล้วก็ห่างจากถ้ำก็ประมาณต้นจำปามานี่แหละเพราะมีศพ
ม อ๋อแกตาแกแกหมายความว่าเหมือนน้องทุรนทุรายที่ลงมาตาย
ใช่ใช่ ตาตาคิดอย่างนั้นในความรู้สึกของตา
อ๋อ ครับ
ตาคิดอย่างนั้น
คุณผู้ชมคะหลังหมอปลาได้คุยกับคุณตาของน้องชมพู่นะคะหมอปลาก็ไปหน้าบ้านของบ้านน้าต่ายอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าปลาส้ม สุนัข